ซี่โครงไม่เอาดีกว่ามันมัน
ไม่ใช่มันไม่ซี่โครงกระดูกหมูนะมันจะเป็นกระดูกอ่อนติดเนื้อ
ก็นั่นดีมันไอ้นี่
วงพระจันทร์เขาเรียกวงพระจันทร์
เดี๋ยวฟันมัน
ไอ้ยำแหนมข้าวทอดเลยไม่มี
โอ้ไม่มีครับ
ยำแหนม
แล้วแหนมทรงเครื่องคือ
แหนมสดแหนมไปซอขอนแก่นพวกซอขอนแก่น
แล้วแล้วมายำ
แหนมชิ้นๆนะใช่ไหม
เป็นชิ้น
ชิ้นๆเอามาหั่น
เป็นเครื่องก็มีพวกขิงมีถั่วมีพริก
เออแหนมทรงเครื่องเนี่ย
ครับผม
เดี๋ยวไหลขึ้นไปล้างไป
กินเดี๋ยวเย็นเลย
ตัดสวาทขาดกันหรือไร สิ่งใหม่ๆจูงใจชักพา ถึงลืมเก่าเคยสัญญา รักไกล ตัดสวาทขาดกันหรือเรา สิ่งเก่าๆมองดูเหงาใจ นับวันจะโรยร้างไป ไม่ได้ความ สุดแสนจะเห็นใจ เห็นคนใหม่ นะ พบคนเก่า ว่าซ้ำไร้งามเสื่อมสี ตัดสวาทขาดกันหรือใจ เก่ากับใหม่ อะไรไหนดี รักเรา เก่าไปเพราะมี ที่ใหม่เอ่ย ตัดสวาทขาดกันหรือเรา สิ่งเก่าๆมองดูเหงาใจ นับวันจะโรยรักไป ไม่ได้ความ สุดแส นจะแค้นใจ เห็นคนใหม่งาม พบคนเก่า ว่าสามไร้งามเสื่อมสี ตัดสวาทขาดกันหรือใจ เก่ากับใหม่ อะไรไหนดี ร้างเราเก่าไปเพราะมี ที่ใหม่ เอ่ย